เนื้อในรอบกี่ปีก็ไม่รู้เนี่ย อืม
ร่างกายต้องการปิ้งย่างค่ะพี่ๆ วันนี้หญิงพามาที่เส้นรามอินทรานะคะร้านจะอยู่ในปั๊มไซโนเปกค่ะ
ร้าน
เลี้ยวเข้ามาในปั๊มก็ตรงเข้าไปด้านในเลย จอดรถในปั๊มได้เลยนะคะ แล้วร้านที่หญิงจะพามากินในวันนี้คือร้านกิวกิวเต้ค่ะร้านกิวกิวเต้เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
แอบดูรีวิวมานานวันนี้ได้มากินแล้วค่ะ แล้วหญิงไม่ได้ทานเนื้อมานานมาก มาที่นี่จะไม่ทานเนื้อไม่ได้ค่ะพี่ๆ ทางเข้าบรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูลึกลับนิดนึงนะคะ เหมือนมีร้านคาราโอเกะอยู่ด้านในด้วย เดินเข้ามาก็เหมือนจะไม่ค่อยมีผู้คนค่ะพี่ๆ พอถึงทางเข้าหน้าร้านเท่านั้นละค่ะ คนนั่งทานเต็มเลย
อืม เนื้อในรอบกี่ปีก็ไม่รู้เนี่ย อืม
จังหวะเอาเนื้อย่างเข้าปากฟินมากค่ะพี่ๆ ในความเนื้อนะคะ ย่างกลับไปกลับมาแป๊บเดียว ก็เอาขึ้นมาทานได้เลยค่ะ ทานกับข้าวผัดกระเทียม ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วพี่ๆ แต่น้ำจิ้มของทางร้านก็รสชาติดีเลยค่ะ ในส่วนของหมูย่างเกรียมๆหน่อยนะคะพี่ๆ ตามด้วยกิมจิและผักสลัดฟินมาก เนื้อเนี่ยหญิงสั่งตัวชูคารุบิไปนะคะ มีความแทรกๆมันเนื้อฉ่ำมากๆค่ะ ส่วนหมูเนี่ยหญิงสั่งเป็นตัวโทโร่ค่ะ แล้วก็สันคอหมูค่ะพี่ๆ อย่างที่บอกค่ะ หมูย่างเกรียมๆหน่อยอร่อยมาก น้องก็ย่างเสิร์ฟหญิงไม่หยุดเลยค่ะ ฟักทองย่างก็ดีดี เครื่องเคียงที่ห้ามลืมเลยก็คือผักสลัดนะคะพี่ๆ ที่ร้านจะมีเมนูซาซิมิแล้วก็ยำต่างๆด้วยนะคะ ตบด้วยมีไอติมและผลไม้บริการฟรีให้เลือกค่ะ มาทานกันสองคนค่าเสียหายตกคนละพันนิดๆ ปริมาณและคุณภาพสมราคาค่ะพี่ๆ กลับมาซ้ำแน่นอนค่ะ ขอตัวไปทานต่อก่อนนะคะพี่ๆ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย